อย่างเช่นเคสผู้หญิง 160 เนี่ยอยู่ในช่องของ 55-59 ซึ่งเขาตีมาให้หมดแล้วนะคะ ตารางนี้นะคะ ทุกคนที่จะเริ่มคุมอาหารนะคะ คุณต้องจัดตัวเองก่อนว่า วันหนึ่งเนี่ยคุณกินข้าวเนี่ยให้ได้หลักก่อน 3 มื้อ เช้ากลางวันเย็น อย่างเช่นเคสผู้หญิง 160 เนี่ยอยู่ในช่องของ 55-59 นะคะ คุณควรจะได้รับพลังงานอยู่ที่ประมาณ 1,700 ถึง 2,000 กิโลแคลอรี่นะ ซึ่งเขาตีมาให้หมดแล้วนะคะ ตารางนี้นะคะ ดังนั้นหลักๆก่อนที่ซีเรียสมากๆเลยและส่วนใหญ่คนมักจะกินเกินก็คือเรื่องของโปรตีนค่ะยกตัวอย่างเคสผู้หญิงสูง 160 เป็นไตระยะ 4 นะคะ ก็จะกินโปรตีนได้อยู่ 35 กรัม ดังนั้น 35 กรัมหาร 3 เลยค่ะ แล้วคุณค่อยไปดูว่าคุณจะเลือกโปรตีนสะอาดอะไร คุณกินตามนี้นะคะ เอาสารอาหารให้ครบข้าวด้วยนะ ข้าว 1.5 ทัพพีเนี่ยได้โปรตีนประมาณ 2 กรัมนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะกินเนื้อสัตว์ได้อยู่ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ อุ้ยคุณรินเปิดอะไรนะคะ รินเปิดข้อมูลนะคะ โดยที่รินรวบรวมข้อมูลนะคะ ไว้ในนี่เลยนะคะ กินอย่างไรให้ไตฟื้นนะคะ เล่มนี้เป็นเล่มที่ช่วยให้คุณเนี่ยดูแลนะคะ เข้าใจภาพรวมของการคุมอาหารได้เป็นอย่างดีนะคะ ไม่หลงทาง เพราะหลายคนคุมแต่เค็มไม่พอนะคะ หลายคนคิดว่ากินไข่ขาวเพิ่มทุกมื้อแล้วดี เพราะคุณอาจจะยังพลาดเรื่องบางเรื่องที่คุณยังไม่ทราบนะ ที่คุณจะต้องระวังนะคะ นี่คือรวมทุกเรื่องที่ต้องระวังนะคะ ให้กับทุกท่านแล้วอยู่ในกินอย่างไรให้ไตฟื้นนะคะ ระยะ 4 ระยะ 5 นะคะ คุณยังมีโอกาสในการดูแลนะ อยากไปถึงจุดที่ต้องฟอกไต ถ้าเกิดใครฟอกไตแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ รินก็ให้กำลังใจว่าคุณสามารถที่จะลดความถี่และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้นะคะ ก็มาติดตามมาพูดคุยมาสอบถามได้เลยนะคะ รินยินดีให้คำแนะนำนะคะ วันนี้ไปละค่ะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ ค่าไตดีขึ้น ไขมันเบาหวานความดันลดลง